สวัสด,ดีตอนเช้าพี่น้องวันนี้จะมาอัปเดตวิดีโอเนาะเกี่ยวกับการใส่แก๊สซิบะผาพี่น้องแก๊สขีง้งัวพี่น้องหรือว่าแกส๊สเศษอาหาราต่างๆเนาะที่ข้าพเจ้าได้ผ่านการกระบวนการการมักมาได้ชิบหายันเนาะแล้วก็วันนี้เห็นมาเขาเลยได้ก่อตัวเนาะยูรินีซีก่อตัวละมากลับกลายเป็นไอเสื่อเฟิ่องเนาะเสือแก๊สพี่น้องข้าพเจ้าอัดขเข้าไปในช่องทั้งเด้อ สองสองกองกองรถเนาะกองยางในเนาะคือว่าเห็นขนาดตึงสมิ่งเนาะเป็นยางขอบชิบกพี่น้องขอบชิบกอิซูซูขอบชิบกของรถเอ่อรถตอกตกเนาะขับเจ้าได้อัดเข้ามาเนี่ยสองถังเต็มแล้วพี่น้องอันนี้เป็นฟุ่ยเนาะฟุ่ยมาขีงวพี่น้องแต่ขับเจ้าไรเห็ดหัวเตาพี่เนาะเจาะหัวเตาเจีหัวเตามาเนี่ยเรียบร้อยเนาะและฉีดมาทดลองเบิรงพี่น้อง ีมาต้มน้ำบึงมามันเฉียดฝนได้แถอบ่เนาะอันนี้เป็นทางขี่งูอ่ะพี่น้องมีตะเขียงเนาะการชิ้นว่าจอดเนาะจอดทุ่ขียงเนาะจอดทุ่ขียงจอดเตาใส่ทุ่ขียงพอได้ขาดเนาะชิ้นวจอดต้นพี่น้องเท่าเดียวลำเดียวอ่ะรอตทีตามเลยพี่น้องอาถึกก็ถือว่าเป็นการสำเร็จในการจอดนะพี่น้องจอดทั่วเตาติดกับเขียงเนาะ ต้มกาแฟเลยพี่น้องชิสุกได้บ่เนาะอันนี้เป็นหม้อน้ำกาแฟเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าชิต้มกาแฟดำพี่น้องเนาะมะขามเสนี้พี่น้องจุดเตาก่อนพี่น้องในก่อนก่อนที่เราจะจุดเตาเนาะกระแมนเปิดเปิดสวิตช์ก่อนพี่น้อง bướng đứa và à, cùng đột sóng cùng dạ tôm nạm để bò xúc bò đẹp cho nó

าริเวณไฟอีกน้องแต่ว่าเขาใหม่ได้ไม่ต้องเนาะอันนี้บ่มีไฟเนาะ เเบิ้งพี่น้องแต่โบเห็นไฟแต่ว่าบัดเอาเงี้ยงใส่ใหม่พี่น้องนี่เนาะเอาเงี้ยงใส่ใหม่พี่น้องแต่ว่าไฟนี่ใช่่มีนี่นี่เป็นแก๊สที่ฟ้าพี่น้องแก๊สขี้งัวพี่น้องขี้งัวหรือขี้ซัตหรือว่าอ่าเศษอาหารเหลือเนาะมาเห็ดได้พี่น้องอันนี้ครับเจ้าลองเบิ้งว่าต้มน้ำมันจะสุกบ่เนาะคือว่าเน่รับแห้งพี่น้องแห้งคือแก๊ด เนาะคือแก๊สคือแก๊สเคมีอยู่เนาะแหง้งนี่แห้งปวดพี่น้องนะต่อไปน,นึงเราดูนกันพี่น้องนี่กระลังไอ้ขดพี่น้องเนาะกระลังไอ้ขดพี่น้องเนาะเห็นวะกระลังขดเกินพี่น้องบนอะไรบงไก่พี่น้องถ้าเขาไก่ในไอ้ความชื้นนี่จะไปถือกับ cho thớt sáp nó và nó sẽ xa thể là một cái bông đẩy cột đẩy con nó cái nó sẽ có thể là cái nó nó và có thể là một cái bông cột đẩy cột bàng đẩy cái này để เราดุนกันพี่เนาะไม่ใช่จัางหน้าที่เนาะดีมากครับประมาณหน้าที่แล้วเนาะเราดุนกันเด้อพี่น้องถามว่าบังให้ชุดคลิปนี้ใช่ป่ากี่ตัวเนาะอหุ่นขึ้นได้พี่น้องมีอายขึ้นแล้วขี่งัวพี่น้องขี่งัวขี่หมูขี่ไก่ขี่เป็ดขี่ทุกอย่างพี่น้องได้บัดเนาะคือว่า เป็นงานมักเนาะมักใส่ฟุ้ยไว้พี่น้องเนาะนี่ตัวนี้อัดไว้์มาให้น้ำเขาพี่น้องเนาะมักมาประมาณสิบห้าวันเนะพี่น้องอันนี้ขี้งัวสดพี่น้องใส่ฟุ้ยเนาะแล้วก็มาต่อซ้ายออกไปพี่น้องเดี๋ยวจะแนะนำจะหน่อยเอาซะเราคลิปนี้ก็ าท,าาาท,าาท,ท่านได้เดบงได้ชมกับครุณาเนาะกดได้กดแชร์กดติดตามให้กับพระเจ้าในเนาะเพราะว่าส่องยูทูบเนี่ยเพราะท่านได้ผ่านเด้อพี่น้อเนาะส่องส่องส่องไม่อยู่พี่น้องมีเง็ขอแรงจิตแดงใจขอเน,นาะคะแนนน้นำพีน้ำหนองน้ำขึ้นเตือนเนาะยูทูบท,ทุกท่านทุกคนพี่น้องคอยติดตาม ก็ได้ก็แช่งพี่น้องจะมีซาลาเลยบ่มีซาลาพี่น้องแต่สำหรับคืนนี้น่าจะโอเคพี่น้องน่าจะมีซาลาดีพี่น้อง ว่าโอเคพี th th ่น้องกับผู้ดีสดเลยเนาะดีสุกเลยเนาะเนาะอันนี้เป็นแก๊สซีบาผ่าพี่น้องแก๊สขี้งัวเนาะบบเห็นไฟเลยพี่น้องแต่ว่าถ้าใส่ไฟจะไหมพี่น้อเนาะแก๊สซีบาผ่าแก๊สขี้งัวเนาะ ชีวเฮนไฟนี่แห้งพี่เนาะได้รับแห้งนเนาะได้รับแห้งสูงทุกว่็แห้งพี่น้องอันนี้แกคชชีงวัวพี่เนองเนาะอาราชิมาอัปเดตชิมาแนะนำวิธีการใส่กันโตเนาะ นี่กะชิประเฮ็ดกาแฟเด้อพี่น้องเนาะด้วว่าสุกแล้วโอเค <c oughs> อันนี้สำหรับแก๊ปชิบะผาพแก๊ปขี้งัวพี่น้องอ่าถาจะใส่ในฤด้าเน่าน่านพี่น้องต้มเป็นสมบูงอสองสมบูงแกนบ่อใดพี่น้องเนาะตามผ่านการทดลองเนาะถ้าจะเป็นต้มน้ำกาแฟดวกไข่หรือว่าขัวไข่ดวกพักเนาะดวกหมี่ได้พี่น้องเพราะว่าถังหรือว่า บ่านอัดลมของเขามันบวรายเนาะมันบใหญ่พี่น้องเนาะมีแต่รสองกรงหลดหน่อยๆเนาะอัดเข้าไปเต็มก็ได้แต่ซัมบ้าลวกผักเนาะได้ซัมบวกผักลวกไหไดกินน้ำซุกถ้าอยากได้ล้มในร้าย่น้องก็ต้องไปปรุงโตกรงหลดไปเน้องี่เห็นแบบแดกกรได้เนาะหรือว่าเสียเอาฟุ้ยมาง่วงกันเนาะคือเห็นในคลิดคือทุบเพิ่นเทิดก็ได้เนาะแล้อจะได้เก็บแก๊สในร้ายเนาะ อันนี้แม่นถังถังแก๊สพี่น้องและวิธีการเท็ดถังแก๊สพี่น้องแต่ว่าครับเจ้าว่มีฟุ้ยยางเนาะก็เลยเอาฟุ้ยเล็กมาเห็ดเนาะขนาดฟุ้ยเล็กมาเห็ดเดี่ยวยังสั่นก็ได้ง่วงปากมันลงเนาะง่วงปากมันลงแล้วก็ต่อท่อเข้าไปนี่เนาะท่อท่อระบายเพื่อนท่อระบายท่อระบายขี้งัวเนาะขี้งัวเก่าที่ว่ามันกลายเป็นแก๊สเดี่ยวเป็นเศษเศษของแก๊สพี่น้องออกมาทางนี้เนาะเปิดกล่องออกมานี่ ่ว่าท่อตัวนี้พี่น้องเจาไปฮอดฮอดในเด้เนาะเจเข้าไปฮอดในเเาไปว่าหน้ําไออกมาได้พี่น้องเนาะแล้วก็ตัวนี้พี่น้องอันนี้มันมัดใบแล้วเนาะบ่ให้น้ําเข้าพี่น้องสิแนะนําให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันดีๆเนาะเพื่อเข้าใจตัวนี้เป็นบอน เริมขี่งัวพี่น้องแล้วก็ไม่กวนไม่กวนขี่งัวเนาะท่อตัวนี้พี่น้องท่อใหญ่จักจะหุนบุญหกหุนเนาะประมาณหกเจ็ดคุณเนาะเอาเน่าลงไปประมาณห้าสิบเสนหรือหกสิบเสนเนาะเอาเน่าลงไปหกสิบเสนอ่าแล้วก็อัดดีๆพี่น้องเพราะมันพิวเนาะเดี๋ยวหันเกลียวขักๆเนาะอัดมันพิว อัดบุรี่เปนผิวเนาะแต่อัดแนนห้อยเป็นผิวหลักเอาเกี่ยวหันแนนพี่น้องตัวนี้ทอตัวนี้ทีจุ่มลงไปเนาะจุ่มลงไปเลกเติบน่ะห้าสิบเซนแล้วก็ตัวนี้พี่น้องเป็นทอแก๊สออกมาเนาะเมื่อเมื่อว่ามันผ่านการกระบวนการมากแล้วเนาะมันไกลเป็นเสือแก๊สเดาไอแก๊สแล้วมันก็สีออกมานี้พี่น้องเนาะออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่เนาะออกมาทางนี้มาเข้ากรงรถนี้พี่น้อง มาเขากรงรถนี้เขากรงรถเขากรงตัวนี้เต็มแล้วเนาะเต็มเต็มตู้นี้แล้วพี่เนาะเต็มเต็มเต็มโรงรถตัวนี้แล้วมันก็สิออกมานีิออกมาหนี้แล้วมาเข่าตัวกล่องนี้เพราะมันมีสองโรงนาะพ่วงกันพี่น้องเนาะเข่าตัวนี้แล้วพี่น้องเต็มตัวนี้แล้วมันกระเจียมืออกตัวนี้พี่น้องใส่ก๊อกปิดเปิดอีกเนาะแต่บอกมาใส่หัวเตาพี่น้องเนาะออกมาใส่หัวเตาพี่น้องออกมาใส่หัวเตาตัวนี้ มาคาเคียงคือว่าก็มีต่อสนันพี่น้องเการการการเฮ็ดทั้งแก๊สีิงัวเนาะโบมี่ยังหลายพี่น้องเนาะมีแต่ฟุยเนาะกับทอขอต่อช่างยางขีิงัวต้องเติมบอนี้พี่น้องเนาะในการเติมพี่น้องทำอิดเนาะขั้นตอนทำอิดพี่น้องแนะนำขั้นตอนทำอิดทำอิดเติมขีิงัวเข้าไปพี่น้อง ทั้งขี่งัวและทั้งหนามพี่น้องปนกันเนาะหนึ่งส่วนหนึ่งพี่น้องขี่งัวทั้งหนึ่งคู่หนึ่งหนามกับคู่หนึ่งเติมเข้าไปแฮมอะไรข้อฟุ้ยเนาะขอฟุ้ยหนึ่งพี่น้องขอฟุ้ยหนึ่งเนาะมัดใบพี่น้องประมาณสิบมือสิบหามือเนาะแล้วก็เติมน้ำเข้าไปอีกน้อยหนึ่งพี่น้องเนาะหอดสิบหามือก็มาเติมน้ำ ตตเติมน้ำเติมน้ำแล้วก็ปล่อยลมมันออกเท่านึงจะจังอัดเป็นแก๊สบัตรนะพี่น้องอัดเป็นแก๊สแก๊สแก๊สสมบูรณ์พี่น้งอนนงถ้าบ่ปล่อยออก,ออกมันจะเป็นทั้งแก๊สและทลั้งลมเนาะจะบ่มีเสือเฟือง,งพี่น้งอ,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 องปล่อยออกปล่อยลมออกแล้วก็ให้มันเป็นแก๊สใหม่แล้วจังปล่อยไปใส่กงรถพี่น้งองปล่อยไปใส่กงรถ จังมากเ็ดทุ่งต้มได้พี่น้องเนาะอันนี้เป็นเก็ดชีวภาพเก็ดขี้งัวพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าว่าหากอยู่ในเขตพื้นที่ที่ว่าอากาศร้อนพี่น้องเหมาะสมที่สุดพี่น้องเนาะถ้าเขตเย็นพี่น้องกะโบอยากปันได้พี่น้องเพราะว่ามันจะไม่มีขมขื่นได้พี่น้องเพื่อเป็นการเผาใหม่เนาะเป็นการอบของผาดฝุ่นอยู่ในถังเนาะถ้าเป็นเขตหอดเป็นโอเคพี่น้องดีที่สุด้ะพี่น้องถึงแนะนำให้ แต่ว่าเข็ดทบานเท่าเมืองเท่านี่โบกนาไงเนาะเขตเมืองปักซองเนาะมันเขตเย็นเข็ดหนาวพี่เนาะแต่ว่าข้าพเจ้าเห็ดทดสอบทดลองเบิ่งเนาะน่าจะเป็นตัวทับอิดของที่เมืองปักซองพี่เนาะเนาะชิบูมี่ไผ่เห็ดพี่เนาะแต่ว่าข้าพเจ้าก็ได้เอ่อเห็นในคลิปไปยังก็เลยมาขนขวบเห็ดเบิ่งเนาะแต่ว่าใส่ใส่งานได้พี่เนาะได้ผลดีพี่เนาะเนาะอันนี้เป็นคลิปอ่า แก๊สชีวภาพพี่น้องนอเนาะออแกนิกพี่น้องยัตธรรมศาสตร์เนาะที่สางขึ้นมาด้วยมุนซัดขี่ซัดเนาะพี่น,อน้องเนาะออันนี้ไปลองเฮดเลอรพี่น้องเนาะถ้านไฟสนใจได้จริงพี่น้องนเนาะเห็นในคลิปโบแม,มนคนอื่นเขาตัวพี่น้องแต่มันเป็นเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะเรื่เ,เสือไฟได้เป็นถ่านไฟได้ขี่งัวพี่น้อง ใส่เป็นประโยชน์พี่น้องในการใส่งานพี่น้องทามักไปได้ชิ้หาวันท้าห้าวหักใส่ตลอดทุกวันพี่น้องเขาก็ต้องเลยเติมพี่น้องเติมเศษอาหารเป็นพักเป็นสีนเป็นไข่เป็นยังยาที่ว่าเศษเรือแล้วพี่น้องที่ว่ากินบ่ได้เอามาเติมลงเนาะข้างหนึ่งโลหนึ่งพี่น้องมื้อละโลก็ได้พี่น้องเ่อมันจะได้ทํางานเนาะขยายหรือว่าผลิตตัวแก๊สเนาะที่ว่าฝาไเ่้าได้ได้ เนาะว่าเติมทุกวันสองสวันเติมตัวหนึ่งก็ได้พี่เนาะสำคัญที่สุดก็คือตอนทำอิดเนาะให้ให้เติมตามตามตามหลักสูตรพี่น้อเนาะขีง่วงขู่หนึ่งหนามขู่หนึ่งแต่ว่าสำหรับใส่ฟุยมันให้ใส่สองขู่เนาะขู่น้ำสีพี่เนาะสองขู่น้ำสีขีง่วงกับสองสองขู่น้ำสีหนามพี่น้องปนกันแล้วก็มาเทลงเนาะแล้วเขาจะมัดเองส่วนกันมัดเองเนาะแต่ว่า วันนี้มันเท้าใส่ไปหลนแล้วตเติมไรข้างารเถื่อลแล้วมันมันหล่นไปหาทอตัวนี้เนาะทอทอ,ทอทอตัวที่ระบายออกนะมันจะสูงสันมมีิเลยพี่น้องเนาะทอทอตัวตัวท,ที่จออยู่กล่องเนาะนะอยู่กล่องฝุ้ยจอเข้าไปแล้วก็ต้องเอาปลายทอสั้นขึ้นมาพี่เพื่อว่าให้มันอ,ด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 อัดอนะัดอัดไอแก๊สใบเนาะทานมาเข้บาบเรดเวณนะั้นมันกระสีออกไปเลยนะทํากันเนาะคือว่าให้ออกตัก้งแต่ขีนะนะ่เนาะแก๊สนี่มันค้างอยู่ทังนี้พี่น้องเนาะ ถ้าว่ามือได้เห็ดอีกจักหน่วยหนึ่งครับเจ้าสีอัปเดตแลวก็อธิบายในการเจาะฟุ้ยหรือว่าในการใส่ทอว่างทออยู่ในนี่เนาะแต่ที่พานว่าครับพระเจ้าโบโบได้อัปเดตให้เบิ่งเนาะเพราะว่าเห็ดเห็ดเป็นเดียวเรียบร้อยเจังสีเลยจะจังเลยน้มาอัปเดตให้เบิ่งตอนที่ใช้งานเนาะแต่โปเป็นยังคือเรามีโอกาสหาเทน้าชิ้นเห็ดให้สีน้อเขาได้เบิ่งกันชัดเจนเนาะที่ว่า ถ้าใครเข้าใจเฮ็ดก็ดีเท่ากันพี่น้องเพ็่ได้เนาะที่ว่าใส่งานได้พี่น้องนี่ก็นั่นแน่เด้อพี่น้องขออภัยโทษนั่มีเสียงเพลงเสียงลดเสียงล่างพี่น้องเพราะว่าอยู่จุดนี้หาสถานฮาโอกาสที่มันเงียบสงัดนี่หายากพี่น้องเพราะว่าอยู่ในชุมชนเนาะอยู่อ้อมชุมชนทุนไก่เนาะก็เลยเชียงนั่นแน่ bạn à, định cà chín, đi <laughs> <laughs> tông cà phê thì nào, hết cà phê ăn con tông cà phê này thì nào ขานดังไฟพี่น้องยงมเสร้ายงมแรงมาต้มกาแฟกินโดดพี่น้องนะอรือว่าโดมีโดกไข่ได้ทอดไข่นาะอร้อนร้อน นะถือว่าคลิปนี้พี่น้องกระจาให้พี่น้องเข้าได้เบิ้งได้ชมได้อันนี้กันจำเนาะฐามีโอกาสนะมีคลิปใหม่ดีๆที่มาฝากมาตอนพี่น้องอีกเนาะส้อนรับคลิปนี้กระจาให้พี่น้องได้เบินงคลิปนี้เนาะถ้านันได้ได้เบิ้งได้ชมได้เห็นเนาะอยากเอาไปถอดทอนบุเทียนอยากเอาไปทดสอบทดลองกับเอาไปเห็ดไหลเนาะพี่น้องเนาะปลาใส่ได้ผลจริงพี่น้องเนาะต่วแม่เขาตัวพี่น้องเจอเห็ดมาเนาะได้จริงพี่น้อง หากเพื่อนด้วยว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะทันใดเบิงเดาวบ่เข้าใจสีเห็ดทั้งแก๊สเนาะทั้งมักแก๊สจีงัวพี่น้องกับแซดข้ามาโทรเข้ามาเนาะคอมเมนต์เข้ามาเนาะครับจะพีแนะนำวิธี่หายเนาะบ่บ่มีมิ่งยากพี่น้องง่ายๆเนาะ ถรับคลิปดีก็ชิบัตโทนี่รับคล่น้องเนาะถ้ามีโอกาสนะนี่คลิปใหม่ๆคลิปดีๆเนาะคลิปเด็ดๆพี่มาฝากมาต่อนเพื่อนๆทำในพี่น้องเนาะชาวบ้านทำเมืองเท่าได้เห็ผู้ได้เห็นกันเนาะบ้าอ่ามีสิ่งแปลกๆเนาะดีๆเพื่อเอามานำใส่และมุนใส่พี่น้องเนาะ ใส่ของเศษเลือของถิ่มของเก่าให้เป็นประโยชน์พี่น้องเนาะเนาะพี่น้องเนาะทุกอย่างเนาะพี่น้องที่เหตุยังผ่านมาเนาะแต่เหตุโดยความสามารถของตัวเองพี่น้องเนาะ เ้าเดินมาพรสวรรค์มันบริด้มีมากตั้งแต่เห่าเกิดพี่น้องมันเป็นแบบนั้นด้ยพี่น้องเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาจากการที่ศึกษาทำเพียรด้วยว่าทุกคนเราลร้องตัวเองเนาะพี่น้องเนาะคนเห่าทานี่ชุดมงบังเนาะมีตอไม้ยังเห่าต่างคุนบางใบเข้ากับพญายามาเห็ดต่อไปเนาะมันก็จะสำเร็จนะพี่น้องเนาะถ้าเห้าบริสุทธ์ท้อยชื่อเนบาน ชีวิตโปรชินบางฐานยังมีกำลังใจนอพี่น <common for> <work> <cs> ้องเนาะเนาต้องสูงนอพี่น้องเนาะการนั่งนั่งทุกอย่างกเหตุไปเพื่อเป็นศูนย์การวิใจนอคีนองอยู่จุดนี้เนาะเป็นศูนย์การทดลองพี่น้องเห็นยังต์มามลองเนาะพี่น้องแต่ว่าได้ผลทุกอย่างเนาะเนาอมียังกับยัปากยักษ์ต่อนอคีนองเนาะให้ไปเป็นโคตียนให้เอาไปเป็นแบบอย่างพี่น้องเพื่อเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเนาะเพื่อประหยัดงบประหยัดคืนทอนในการใช้จ่ายประจําบ้นในครอบครัวทนงพี่น้องเนาะ าถ้ว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็เอาเห็นบบเป็นประโยชน์แหละบ่อยบ้างไปเนาะพี่น้องเนาะกับบ่าวกันเนาะตัวนี้มันก็อิงใส่จิตใจของบุคคลเนาะบอกรับกันบ่ได้เนาะบางคนก็อยากใส่ของดีบางคนก็อยากใส่ของขี้ลายเนาะอ่าก็เป็นแบบนั้นนะพี่น้องอาสนักจ่นี่ก็สีฟ้าสดทำไมพี่น้องชอบสีนี้เนาะอ่ะโอ้โหขอบใจพี่น้องอ่ะสอดกุใด้ก็แช่เลยด้อเพื่อกขอบใจขอบใจ